สวัสดีค่ะ พบกับ Doung เช่นเคยค่ะ วันนี้เราจะไปเที่ยวเดนมาร์กกันนะคะ นั่งเรือข้ามฟากค่ะ นั่งเรือข้ามฟากไปเดนมาร์กนะคะ แต่จะกลับกล้องให้ดูนะคะ ระหว่างรอ ขับรถขึ้นเรือนะคะ เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูเลยจ้า อันนี้ก็รอนะคะ รอขับรถขึ้นเรือข้ามฟากเนาะ ก็จะไปตามคิวนะคะ ไปเลยค่ะ เคลื่อนตัวแล้วนะคะ ระหว่างนั้นฝนก็ตกด้วยเนาะ เขาเปิด2ช่องทางเนาะ รถเล็กกับรถใหญ่ ขับไปเรื่อยๆนะคะ ชมบรรยากาศนะคะ ขับรถขึ้นเรือข้ามฟากไปประเทศเดนมาร์กเนาะ จากสวีเดนไปเดนมาร์กกัน แฟนจะไปเล่นดนตรีเนาะ เราก็จะไปค้างบ้านเพื่อนค่ะ เรือลำใหญ่มาก เรือข้ามฟากนะ เรียบร้อยค่ะ เดี๋ยวเราขึ้นไปข้างบนกันเนาะ ขึ้นไปบนเรือดู Doung ก็จะให้ดูบรรยากาศรอบๆเนาะบนเรือ เดี๋ยวจะพาขึ้นไปชมบรรยากาศรอบๆข้างบนนะคะ ตามมาเลยค่ะ เห็นข้างหลัง Doung ไหมคะ น้ำนะคะ โอ้โห ลมแรงมาก ลมแรงมากนะคะเพื่อนๆข้างบน ผมปลิวเลยค่ะ ลมแรง เดี๋ยวกลับกล้องให้ดูด้านหน้าเนาะ คลื่นนะ คลื่นเล็กๆค่ะ ด้านนู้นก็จะเป็นฝั่งประเทศเดนมาร์กนะ รอบๆ Doung ก็จะให้ดูรอบๆนะ ด้านบนค่ะ น่าจะเป็นคนขับเรือไหม <laughs> เดาเอานะ มาดูรอบๆกันเลยค่ะ บรรยากาศเนาะ ข้ามเรือนะคะ ข้ามฟาก จากสวีเดนข้ามไปเดนมาร์กนะคะ ก็ฝนตกนิดหน่อยเนาะ ก็จะมีลมแรงมากค่ะเพื่อนๆ ชมกันไปเรื่อยๆก่อนเนาะบรรยากาศ ดวงก็จะเลื่อนกล้องให้ดู ทั่วๆนะคะ นี่ด้านบนเนาะ น่าจะเป็นที่นั่งของคนขับเรือ แต่ก็มีลมค่ะ เพราะมีกังหันหมุนเนาะ ดูด้านนี้ลมแรงมาก พัดผมปลิวหมดเลยค่ะ <laughs> ลมแรงนะ จับไว้ด้วย จับไว้ด้วย เสียงลมวูบวาบวูบวาบนะคะเพื่อนๆ อยู่ด้านหลังดวงเนาะ ดวงกับกล้องด้านหลัง คนขับเนาะนั่งอยู่ตรงนั้น ก็จะมีคนขึ้นมา ถ่ายรูปเนาะนักท่องเที่ยวเหมือนกันนะคะ ใช้เรือข้ามฝั่ง จากสวีเดนไปเดนมาร์กเนาะเพื่อนๆ <laughs> ลมแรง ด้านนั้นก็ จะเป็นสถานที่ท่องเที่ยวของประเทศเดนมาร์กนะคะ ดวงก็ยังไม่เคยแวะเข้าไปนะ ได้แต่เดินผ่านไปผ่านมานะ แต่ไม่เคยเดิน เข้าไปดูเนาะ อันนี้ทางลงนะคะเพื่อนๆ ดูน้ำด้านข้างเนาะ ดูกระจกผ่านน้ำข้างๆ ข้างเรือนะคะเพื่อนๆ คลื่นไม่แรงเท่าไหร่ เพราะว่ามีลมอยู่ด้านนอกเนาะ ใกล้แล้วค่ะ ใกล้ถึงฝั่งแล้วเนาะ พาไปดูอีกด้านหนึ่งใกล้ๆเนาะด้านล่างเนาะ อันนั้น คลื่นน้ำปะทะกับเรือเนาะก็จะเป็นฟองอากาศ ไปค่ะไป เรือใกล้ถึงฝั่งแล้ว ลงไปนั่งรถต่อนะคะ <laughs> รีบเดินรีบเดิน ก็จะมีให้ตื่นเต้นตลอดเวลาเนาะ มัวแต่ถ่ายคลิปอะเพื่อนๆรีบเดินรีบเดิน รีบเดินไปนั่งรถนะจ๊ะ เพราะว่า เรือถึงฝั่งแล้ว นั่งรถเรียบร้อยแล้วนะคะ คนขับก็พร้อมเดินทางค่ะ เดี๋ยวดวงกลับกล้องดูด้านหน้านะคะ เนี่ยค่ะ ไปเลยไปกันเลยนะคะ ไม่ใช่ไปเลยนะคะ อันนี้เหยียบประเทศเดนมาร์กเรียบร้อยแล้วค่ะ Welcome to Denmark นะคะ สวัสดีเดนมาร์กค่ะ เราก็เดินทางต่อกันยาวๆเลยนะคะ ก็จะมีฝนตกเล็กน้อยเนาะ เป็นบางช่วงนะคะ ตอนนี้ก็หยุดแล้วเนาะฝนตก เราก็มุ่งหน้าสู่อีกเมืองหนึ่งเลยนะคะ ด้านข้างๆนั้นก็จะเป็นทะเลเนาะที่เราข้ามฟากมา นั่งเรือข้ามฟากมานะคะเพื่อนๆ ก็มีโอกาสเนาะได้เดินทาง อันนี้ถนนเขาเรียกอะไรไฮเวย์เนาะ เพื่อนๆสงสัยไหมว่ากำแพงข้างๆทำไมมันเอ็นอย่างนั้น เขาว่าเอาไว้กำบังลมเนาะ ไว้กำบังลม บ้านที่ปลูกข้างๆก็จะไม่ค่อยได้ยินเสียงลม เพราะว่ารถจะวิ่งวิ่งตลอดเนาะ เดินทางกันยาวๆเลยจ้า นี่ก็มีฝนตกนิดหน่อยเนาะ พอจะถึงจุดหมายปลายทาง ดวงกับแฟนก็จะไปพักบ้านเพื่อนเนาะ เนี่ยค่ะ ถนนหนทางบ้านเขาก็สะอาดสะอ้าน ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ ใกล้ถึงบ้านเพื่อนแล้วค่ะ กดติดตามกด Subscribe ให้ด้วยนะคะกดกระดิ่งแจ้งเตือนด้วยค่ะ บรรยากาศดีเนาะมีแดดช่วงท้ายๆนะใกล้ถึงบ้านเพื่อนนะคะ ก็จะประมาณนี้นะคะ ขอบคุณทุกการรับชมค่ะเอาดอกไม้สวยๆบ้านเพื่อนมาฝากนะคะ ดอกกล้วยไม้เนาะ สวยขาวๆสวยงามค่ะ ขอบคุณทุกการรับชมนะคะ เจอกันคลิปหน้านะคะเพื่อนๆ ขอบคุณมากค่ะสวัสดี